สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะพาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยวมือสองแบรนด์ดัง Land and House โครงการชัยพฤกษ์คลอง 4 รังสิตนครนายกนะคะ อยู่ใกล้ดรีมเวิลด์ หลังนี้นะคะจะเป็นบ้านที่รีโนเวทใหม่นะคะ เนื้อที่กว้างถึง 61 ตารางวา รองรับกับทุกครอบครัวได้อย่างจุใจนะคะ บนทำเลเดินทางสะดวกเข้าออกได้ทั้งทางถนนลำลูกกา และรังสิตนครนายก ใกล้จุดขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกมอเตอร์เวย์ เปิดให้จองแล้ววันนี้ค่ะ หลังนี้นะคะจะเป็นบ้านที่มีเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนของหน้าบ้าน และในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ที่เราสามารถปลูกผักนะคะ หรือทำสวนครัวเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมหลังบ้านกันนะคะ หลังบ้านนะคะจะยังไม่ได้ต่อเติมหลังคานะคะ ถ้าหากท่านใดที่สนใจนะคะ เข้าอยู่ก็ทำต่อเติมหลังคาได้ค่ะ หลังนี้ก็จะมีปั๊มน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถังเก็บน้ำจะอยู่ใต้ดินค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ หลังนี้เพิ่งจะรีโนเวทไปนะคะ ติดวอลเปเปอร์ใหม่นะคะ แล้วก็ทาสีใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ หลังนี้จะมีเนื้อที่ดิน 61 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ ชั้น 1 และชั้น 2 เนี่ยรวมกันประมาณ 160 ตารางเมตรค่ะ ชั้นล่างนะคะก็จะมีเป็น 1 ห้องครัวนะคะ ที่มีเคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเข้าอยู่เนี่ยเราสามารถติดเครื่องดูดควันนะคะ เพิ่มได้ ในส่วนของตัวบ้านนะคะ ที่เป็นโซนห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนะคะ ค่อนข้างกว้างมากเลย ต่อมานะคะเรามาดูที่ชั้น 2 ค่ะ ต้องบอกว่าบันไดค่อนข้างแน่นหนามากนะคะ เนื่องจากเป็นบ้านเป็นโครงสร้างของบ้านที่สมัยก่อนนะคะ ชั้นบนนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นบน ส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นถือว่าเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ มีเป็นระเบียงกระจกนะคะ เปิดรับแสงนะคะอ้อลืมบอกไปค่ะ หน้าบ้านหลังนี้จะหันทิศเหนือนะคะ ในส่วนของห้องนอน master นะคะ อย่างที่แจ้งคือมีห้องน้ำในตัวค่ะ ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว จุดเด่นของโครงการนี้นะคะ ได้รับอนุญาตจัดสรรถูกต้องนะคะจำนวนหมู่บ้านประมาณ 500 หลังนะคะ ก็โครงการนี้เนี่ยจะมีส่วนกลางก็คือมีสระว่ายน้ำ สนามเด็กเล่นสวนสาธารณะ คลับเฮาส์ ฟิตเนสนะคะ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ชัยพฤกษ์ รังสิต คลอง 4 ยินดี